เบอร์ดี้ three in one Super Creamy เข้มข้นด้วยครีม กลมกล่อมด้วยรสชาติกาแฟแท้ แครกเกอร์วัฟเฟิลแอนด์พายและขนมปัง peanut butter sandwich ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากจูลี่ โบตันมากกว่าความชุ่มคอ
โอเคครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับรายการกิ๊กกะไบท์นะครับผมกันเน้นนะครับจะคุยกันสบายๆนะ
ครับ
กับผู้หญิงคนนี้นะครับคุณปานธนพร
ต้องถามถึงรางวัลที่ปานเคยได้รับมาแล้วว่ามีรางวัลอะไรบ้างครับโอ้อย่างนั้นเลยแหมมาก
ก็มีรางวัลที่
ยัง เขายังไม่ได้คุยให้เขาพูดก่อน
ครับ ครับเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
เอายัง
เอาเอาครับ
จริงๆเลยเหรอฮะโอ้โ
เอายังเอาจริง
ครับยังครับโอ้
ห มีพลังบัตรนะกลัวเสียหน้า
ครับ ครับ
อ้าว
นี่ก็ ฮะ
รางวัลอะไรบ้างครับ
เอาสักทีก็มีสีสันอวอร์ดมีอ่าพระพิฆเนศทองคำ
ครับ
มี Top Award มี
อืม
Channel V อะไรอย่างเงี้ย
อืม อุยได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอืมเป็นเป็นเป็นคนที่เอ่อเอ่อ
ค่ะ
แต่งเพลงทำเพลงอะไรใดๆเองไหมหรือมีทีมงานอื่นๆด้วย
ไม่เลยปานมีทีมงานที่ดีอยู่แล้วค่ะ
มีทีมงาน
ค่ะ
อือหือ
ทีมงานมีมีกันทั้งสิ้นกี่คนครับ
จริงๆแล้วเรามีเป็นสิบอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบหัวหอกจริงๆเนี่ยก็จะประมาณสี่สี่ห้าคนหัวแหลมๆค่ะ
อือฮึ อือฮึ หัวแหลมแหลมเลยว่างั้นนะพวกพี่พวกนี้คือเป็นผู้นำ
ค่ะ
อื
ผู้นำค่ะ
ม
อ๋อ
คือจะบอกได้ว่าความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยปานเนี่ยก็ยกให้ทีมงานซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่เลย
อือหือ
เป็นออกออกอัลบั้มมาทั้งสิ้นสี่ชุด
สี่ชุดค่ะ
สี่ชุดแล้วเป็นทีมงานเดิมหมดเลยไหมฮะ
หมดเลยค่ะ
โอ้คู่ใจเลย
ยังไม่เคยเปลี่ยนคู่ใจค่ะ
และทีมงานพวกพี่ๆนี้เขาไปทำให้คนอื่นด้วยไหม
ทำค่ะเขาก็เป็นเอ่ออย่างโปรดิวเซอร์ปานก็เป็นคนเดียวกับ ดี ทู บี นะคะ
โอ้
แล้วก็มีแซนด้รา
โอ
อืม
นะคะบาซูเขาเขาทำได้หลากหลายแนวค่ะ
ครับ
มีชื่อทีมไหมพี่
Aborigine Team ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นค่ายแล้ว
Aborigine
แม่น่าคุยกับพวกเขาเหมือนกันผมว่า
ครับเชิญเลยนะครับ Aborigine Team ครับ อ่าเรามีน้ำเนิ้มให้รับ
พี่บังเชิญค่ะ
โอ้ย
ประทาน เอ่อของพี่เอาเป็นข้าวผัดไหมฮะ
แม่
ขอให้คุณปานแนะนำตัวแล้วกันว่าพี่แต่ละคนชื่อพี่อะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วมีสี่คนใช่ไหม
ค่ะ ทางขวามือ จริงๆมีสี่แต่ว่าวันนี้ไม่ว่างค่ะพอดีติดประชุมเป็นใหญ่เป็นโต
ครับ
คนนั้นเป็น Executive เป็นพี่เกียร์ค่ะพี่เกียร์อนุชาค่ะ
คนนั้นชื่อพี่คุณเกียร์ คุณเกียร์นะฮะคุณเกียร์มาไม่ได้เพราะว่าติดประชุมประชุมงานอยู่ว่าจะคัดเอาปานออกดีไหม
มาไม่ได้ ค่ะ
ไม่ใช่ก็เอางานเยอะเป็นผู้บริหาร
เป็นผู้บริหารผู้บริหารนะฮะ
อ๋อเป็นผู้บริหาร อันนี้ก็เป็นพี่ต๋องค่ะพี่ต๋องนิพันธ์ช่วยสงเคราะห์เป็นโปรดิวเซอร์นะคะ
สองครับ
คุณต๋อง
คุณต๋องค่ะแล้วก็ข้างนี้เป็นพี่ก๊อฟเป็น co-producer นะคะ
คุณกอล์ฟนะคุณกอล์ฟคุณสวัสดี
กอล์ฟครับ
ก็
ครับ
คนนี้คิดว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นเพราะนี่คือคนที่เขียนเพลงดังๆทั้งหลายของปานทั้งหมดคือพี่บังสุทธิพงษ์สมบัติจินดา
อืม นี
คร่ับ
พี่บัง อ๋อนี่คือเพลงส่วนใหญ่เป็นคนเขาเป็นคนเขียนเลย
เรื่องง่ายๆตบมือหวานเมล็ดนรกในใจหญิงร้ายชายเลวก็คือคนนี้หมดเลย
เดี๋ยวพี่ครับ พี่มีความฝังใจอะไรกับ
ครับ
คือเขาบอกคนเขียนเพลงนี่บางทีนี่พี่บังเนี่ยนะส่วนใหญ่เพลงแนวนี้พี่มีความฝังใจอะไรกับผัวพี่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขามีครอบครัวแล้ว เขามีภรรยาที่น่ารัก
เออ
นั่นน่ะสิเป็นผู้ชายด้วยแต่เขียนเพลงให้ผู้หญิงแล้วแบบโดนใจเหล่าผู้หญิงซึ่งไม่รู้ใจผู้หญิงได้ขนาดนั้นพี่บัง
อืม
เอ่อ คือหลังจากแปลงเพศแล้ว
ครับ
ครับไม่ใช่
ได้
อันนี้ก็ไปกับเขาด้วยเอา
ก็ เอ่อเวลาเขียนเนี่ยผมคงจะมองที่บุคลิกของของนักร้อง
ครับ ครับ
เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วคราวนี้
ครับ
อืม
หลังจากที่ได้สัมผัส
ครับ
พูดคุย
อือ
ได้รู้จักตัวตนของปานผมก็มองปานว่า ลักษณะเพลงแบบนี้น่าจะเหมาะกับปานนะผู้หญิงที่เป็นคนพูดตรงคิดอะไรตรงไปตรงมาแล้วก็แล้วก็ถ้าเรื่องความรักเนี่ยก็จะแบบว่า
ครับ
แต่ผมมองว่ามันเป็นภาพลักษณะนี้ก็ทำออกมา
อืม
อืม
ก็ก็
อืม
อาจจะค่อนข้างจะโชคดีที่ที่กำลังการถ่ายทอดของปานมีอยู่ในระดับที่แบบว่าเออคนฟังรู้สึกอารมณ์มีอารมณ์ร่วม